วันนี้เปิดโรงงานนรกครับ โรงงานนรกครับ โรงงานลอบซิ่งครับ ทำเพิ่มครับ ทำ มีตาข่าย ของผมมีตาข่ายเหลืออยู่นะครับ ผมมาทำก็ วัดตัดไปแล้วได้ ประมาณไหม อันนี้เป็นหก
หก
เจ็ดแปดเก้า เก้าครับ ได้เพิ่มอีกเก้าหลังนะครับ ของเก่าที่มีอยู่ สิบหลัง นี่ฮะ โรงงานนรกเปิดทำการแล้วครับ ทำเองครับ พอ ทำเองแล้วมันจะ เรียกว่า มันจะแข็งแรงกว่านะครับ มันประณีตได้นะครับ นี่เลยฮะ สนใจก็ติดต่อร้านยางครับ
สี่อันก็ขายสามอันร้อยแล้วสี่แล้วสามอัน
นี่ฮะคำว่าคอมเมนต์ครับ ช่วงนี้ลูกค้าไม่ครับไม่ปะยางก็ไม่มาปะยางก็ครับ ทำแงบกันครับ
ลูกค้ามันพัดพัดครึ่ง ดึงไว้แต่งสวย
วงก็ใช้นะครับ พี วี ซี ครับ ตัดเป็นวง โรงงานนรกครับ มีเครื่องมือครบ นี่ของผมครับ อันนี้ของผมทำเสร็จไปแล้วครับ ทางนู้นทำ นี่ของ อบต.ก็เสร็จไปแล้วครับอันหนึ่ง
สวยมากตรงนี้
ผมไล่ไป ไล่ยารู้เยอะ
ของเสียร้านย่างนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อีกสามชั่วโมงครึ่ง
ได้แค่นี้แหละ
เสร็จเสร็จนี่
เสร็จตั้งนานจะเสร็จตั้งนานแล้วครับรอลูกค้าเข้า เมื่อกี้ก็เปลี่ยนยางไป ใส่ล้อไปสองไปคู่หนึ่งครับ รอรถไถนะครับ รถไถเดินตาม
ถูกใจไม่คิดตังค์เลยนะครับ
เดี๋ยวรอชมผลงานครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ก็คงต้อง ได้ใส่คงต้องไปหาเหยื่อกันครับ เหยื่อ จะหมดละ
ไปหาเหยื่อโก
น่าจะต้อง
แถวตะวันแดงเหยื่ออยู่
นี่เลย นี่ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เข้าแล้ว สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มากันมืดๆนะฮะ มาแต่เช้า
นี่นะ
มากันสามคนครับผม มาเก็บแงบครับ มากู้แงบ ใส่ไว้ สิบเก้าหลังครับ มาดูกันครับผลงาน หลังแรกอยู่ริมถนนเนี่ยเลยครับ ป่าหน่อยนะฮะ ยังไม่สว่างดีฮะ ต้องส่องไฟครับ โอ้หลังแรกอยู่นู้น โอ้มีดิ้นครับ ดิ้น โอ้ดิ้นครับ ดิ้นดิ้นดิ้น สองสองตัว สองตัวครับผม ก็ ตัวสวยๆอยู่ครับผม แต่ไม่ไม่สวยเท่า
อาลูกาเวงโจร
ไม่สวยเท่าวันก่อนนะครับ แต่ก็ใช้ใช้ได้ครับ ไปดูข้างบนครับ โอ้โห โอ้ โห เออ ครับ สองตัวครับ
นมเด้อ
เอามานอนรู้เลย
ตัวใช้ได้อยู่
ก็จะลูกจำมันลงเบิกเอามันไกลจึงเนี่ย
ลูลูได้ตัวเจ๊ แล้วก็จำเวียไอ้ ตรองเอาจอหมู
จดมันนี่นะ
เออเออลูได้จำจอ
ลงไปป๊อบลงน้อง
ปอบเลิกไปเลย น้อง
ทุ่มหรือเปล่า อ่ะจึงจึง
นอนแล้วจะเก โอ้ตัวนี้สวยครับ
ตัวนี้เราตัวนี้ปล่อยไหมนี่ ยังมันสนอง
ปล่อยหม้อ ยา สวยครับ นี่
เยอะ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 
ครับ
อะไรอยู่เจนยองได้
จริงสวย
เจ๋ง ประเดิมครับประเดิมสองตัวแรกแล้วครับผม
ยังไม่บดจบ
เดี๋ยวไปดูหลังถัดไปครับผม หลังที่สองครับ ไม่เงียบจังครับ <laughs> ไม่เหยื่อก็เหลือนะฮะ ที่เหลือเหยื่อมันดันออกมาข้างนอกนะฮะ เงียบครับผม หลังที่สองฟาวครับ
ตอนนี้เมียนอันนี้กันเลย
ไตรกับ ไตรกับกลันกลังเจียเลย อาบกลังเจียเองแต่มันแค่นี้ไม่เจ้าขวา
บ่มีเก็บ
โนเราะข้างเรากันเนาะ
เก็บตรงนี้
หลังที่สามครับ หลังที่สาม โอ้มีดิ้นครับมีดิ้น มีดิ้นครับผม หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว ล้างน้ำก่อน
เงียบมุ้ยเงียบมุ้ย เจ็บ ก็ตอนจน ดีกหน่อย
นี่ครับ
หมอโจเอง
เริ่มจะสว่างแล้ว
หมอโจเองสงสัยสีไตรหมด ปวดทม ทุน เฮ้ยกระดามกระดาม จัสตุย
ไม่โจร
เน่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 
มูลืนหอ
ตั้งตุ๊บเลย
แต้มที่สามครับผม จากแงบสามหลัง
ได้กู
สามเอ้ยสามเอ้ยสี่
สามสามสี่ จัดตุกหมด
สามหลัง พอสองแต่ว่าได้สามตัวครับ ไปดูต่อไปครับหลังต่อมาครับวางไว้ในป่าครับ
ได้รับจริง
ข้างในนะครับ
มีโปรด้วย
ไม่ดูเงียบเงียบจังเลย งั้นเลย
ว่าปรับตรงไหน
ไม่เข้าครับ โอ้เข้าอยู่ครับเข้าอยู่
มันบูแดงมันโอ้บูแดงเต้าไอเตอร์นี่ นี่เนี่ย
บุเคียว
มันบูเขียวเลย
นี่บุเคียวนี่
บูเขียวของหมา นี่บูแดงนี่ของ
เข้าอยู่ครับ หนึ่งตัว
โอ้ โอ้อันนี้อันนี้มุน อันนี้มันตรวาซิคิวมัน
เอาหมูเขียวครับ
บูเขียวครับ
บอกเยอะแล้วก็
หมูเขียวเป็นสัญลักษณ์ของ
ของช่างนะ
ของ ของช่างยางเราฮะ
งับดุยเลย
นี่ดูไซส์ของช่างยางเราเลือกเอาฮะ
เอ้ย ก่อนเก็บเสา
นี่ ไม่จะฟ้าว
เยอะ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 
มูลืม
โอ้ละ ทมย้อนย้อนไตรเลย
กำลังจะออก
โอ้ละโปลก
สี่แต้มครับ หลังถัดมาครับ ดูเงียบๆเหมือนกันนะ เงียบเหมือนกันนะครับ
รวมกันเลยไหม
โอ้ดิ้นฮะดิ้นฮะดิ้นฮะ มีดิ้นครับผม
เราที่
ตัวปีดิ
ที่เลย
น่าจะสองตัวนะครับ สองตัวครับผม สองตัวไซส์มินิ อันนี้โบแดงโอโบเขียวตีได้ โบเขียวครับ แงบช่างปีที่นั่งทำเมื่อวานฮะให้เขาได้ลองทำกันใหม่ๆ อย่าลืมบอลดะสำคัญมอง หัวหน้าสำคัญสำคัญก็ได้โบเขียวงี้
ไม่ได้มาปุ๊บ ยังจะปวดเลยบุญ เก็บมันส่ง
เศร้าทง
สทุ่ม
เมื่อแล้ววัยรุ่นเก็บ
ทางนี้
สุรักนุ่มมา
ทางนี้กบไม่ค่อยใหญ่นะฮะเป็นไซส์เล็กมินิ
เราไม่โอ้เรา ใบดู
ไกลยังจะนับ
เงบ อาจารย์เก็บ
หรือไกลปอ
เออ
นี่ฮะ
แต่ไกลทำสิ่งเก็บเลย
เดี๋ยวฮะ หมานอยู่ครับหมานเรื่อยๆครับ
มาไหนไหมยืมตุ้มเนี่ยไหม
อืมนี่นั่นนะตัว
บูนเข้าไป
ไกลนี่นุ
บอลตึก
เงบเอ้ย
นี่
อ่อน
มันก็
หลังถัดมาครับใส่ไว้ในพุ่มไม้ครับผม ยังไงเงียบแทะ เงียบเลย เงียบเลย เงียบครับเงียบ โอ้มีตัวครับ มีแต้มอยู่ครับผม หนึ่งแต้มครับ อึบอึบอึบ หนึ่งแต้มครับ ตัวสวยขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยว อันนี้ยังเริ่มทุ่ม
อยู่
นี่
ไป
นี่ ข้างนั่น
เออจังเลย
โนมือ
มือยันเด้อ สวยนะครับ
ต่อมาครับ สีดำนี่เป็นแงบที่ทำใหม่นะฮะ ถึงเงียบครับ
รีบ รีบ
หลังนี้เงียบครับ ไม่โดนครับหลังนี้ครับ เงียบครับ ไม่โดนครับ
มันติดมวยนี่
หลังหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ
เราว่าเราติดอยู่
เงียบครับเงียบ
เราเริ่ม
เฮ้ยดูสิ อ๋ออ๋อมีดิ้นครับ
เรา
เฮีย สองแต้มมั้งครับที่เห็น อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนครับ โอ้ค่ะ สองแต้มครับแต่ แต้ม หนึ่งน่าจะเล็ก เล็กมากครับ เล็กว่าตุยปี ตุยละ
ตู
นะฮะ
กูนเป็น
เล็กครับนิดเดียว
ฮะน้ำมันเก็บเราอยู่ครับ
เยอะ เอาครับ เก็บครับ
โน่น
นี่
หนึ่งกระเดือน
เล็กๆเราไม่ปล่อยครับเราปล่อยตัวใหญ่ กระดามจูด
โอเคเลยก็ได้
จับยูตัสตู้
หลังนี้เป็นไง ดูเงียบๆอีกแล้วครับ โอ้ นอนนิ่งครับ เห็นไหมฮะ ใสสวยครับนอนนิ่งเลยครับ กระโดดเหนื่อยแล้วหรือเปล่า <laughs> เนี่ยตึเรียงวะ เดี๋ยวไปล้างดีๆอีกทีหนึ่ง มีแต้มครับหนึ่งแต้ม ฮึบ
เก้ที่ให้ทำตามเดิม
ถึงหลับอ่ะ
นอนนิ่งเลยครับตัวนี้กินแล้วก็ นอนนิ่งน่าจะโดนตั้งนานแล้วนะฮะก็เลย
เลยเคลียร์
กระโดดจนเหนื่อยแล้ว
ทุ่ม ตัวตู้สมๆเลยเด้ โอ้ ใครจะ
มีกระเจี๊ยมัน
เจี๊ย
เยอะเลยคือเยอะเลย
เรื่องเมียนตึเลี้ยง
มันนุย กระนุย
อันนี้เป็นไงครับ ทำไมเงียบเงียบนิ่งนิ่ง เงียบนิ่งนิ่ง อ่าฟาวครับฟาว หลังนี้ฟาวครับ ฟาว ลืมบอกไปครับวันนี้ใช้เหยื่อ เป็นเหยื่อปลาตายนะครับเป็นปลากระดี บวกกับปลาหมอนะครับ เนี่ย เป็นปลาตายครับเหยื่อวันนี้ ปลาตายแบบตัวตัวทั้งตัวนะครับ ปลากระดีตัวเล็กๆเอากลัว
รู้รู้ ยันสมุน
กลัว หลังนี้ใส่ตรง ทางน้ำไหลเลยนะฮะ
น่า
จะดูเหมือนเงียบครับ
โอ้พุดไว้ชื่อมันสิ น่า
เงียบครับ เงียบแต่
น้ำไหลมันหมด
ไม้เด้ง บูเด้ง
บูแดง เงียบแต่ปลา ปลาหายครับ
มันก็ปลา
ใจนอนเนาะ
ปลาหายครับ ปลาเป็นนะหาย
บอดไปว่าโบแดง
เหลือปลาตัวเดียว
หมดลุยตก
เขาเจียนเจ้า
มันได้มาชูนโมตรา เฮ้ยวะ
นี่ครับบุกรอบ
โอ้ไม่น้อง
นี่เงียบฮะ ดูมีตัวครับ เอาบัวแดงทำงานแล้วฮะ
อะไรก็อะไรกัน
โบแดงเนี่ย
นี่โบเด้งนู่นหมดเลย
เออนี่ตัวสุดท้าย เราจะนาบน้องโบแดงไง
โบเด้งไม่เสลงใจครับ
ไซส์ ไซส์เล็กครับฝั่งนี้กบฝั่งนี้ไซส์เล็ก
นู่น
อืมกินมาโรยจะได้เป็นคุยเริกอ่ะบูด
โอ้ย ไม้หลังนี้ครับเห็นตัวครับ มีตัวครับมาลุ้นว่ากี่แต้มครับ โอ้หนึ่งแต้มครับ เอฟ เอฟ แต้ม เอฟ เอฟ เลยฮะ นี่ฮะ หลังนี้เป็นหลังทำใหม่ครับเมื่อวานนี้เป็น ฝีมือผมทำเองครับตัวนี้ หลังนี้ บุกบุก
โอ้ยนี่เลย
เอฟเอฟฮะตัวนี้ นี่นะที่เราทำประณีตได้ครับเห็นไหม ทำเองเราประณีตได้ ดูรอยต่อรอยทำฮะ
ทุ่มทุ่มเย็นดิ
นับ
นับ
มา
จังเจ๋งดีนะลูกตา
จำเป็นจังหวะไอ้เมียน จำเองเพลเป็นพลุด เนาะ
อืมเอฟ นี่ฮะ
จุดจุดมุนได
เดียวเดียว สองกิโลได้แล้วฮะ มาลุ้นฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นคลองเล็กนะครับ คลองเล็กข้างทางส่วนเมื่อกี้ที่กู้มาจะเป็นคลองใหญ่ อยู่เข้าไปข้างในทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้เป็นคลองเล็กครับคลองเล็กข้างทาง ฝั่งนี้เป็นไง
น่า
เงียบฮะ เงียบจัง โอ้เงียบฮะไม่โดนฮะฟาวอีกแล้วฮะ
เป็นไงไม่รู้รถนุ่งตรงหาไปนู่น ไม่นู่น
ใส่เป็นเหยื่อปลาตายนะครับปลากระดีตาย แล้วก็มีปลาหมอเป็นอยู่ตัวหนึ่งฮะ ยังยังเป็นอยู่นะฮะ ปลาหมอ
นี่นี่นี่มวยห้อง
ไม่ต้องมันตัวดับออก จับอะไร นี่เป็นง่ายเงียบเหมือนกันนะฮะ ไม่โดนเหมือนกันครับ โดนปูครับ <laughs> โดนปูสองตัว ฝั่งทางคลองเล็ก ไม่เจอตัวนะฮะนี่ โดนปูครับ เจอกระดาม กระดาม <coughs> ไม่โจรวะเตรวะ
ปั๊บก็คือ
สร้างข่างเลย
เราไปมาก
กระดาม มันกระดามโจรมุนวะบ้าเวียนโจร
กระดามมันก็ไป
ดามปีตู้ยังทมเลย
ដាក់លឿន
จัดเจียว
ចង់ចាញ់តែមិនឃើញទៅនេះតកោទុកទេនេះ
จังตัวพ่องวะ
จีบ้าเลย
โอ้กีบในกีบใน
<laughs> គេទុកเลย เฮ้ยទុកចេះ
จอจะ
หลังนี้ มีกบนั่งนะครับตอนที่มาใส่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับตอนนี้ ของแท้
<laughs> จริงด้วยฮะ โอ้อุ่นตับฮะ
ไม่ใหญ่นะครับ
กบอะไรตัวยาวแท้ ตัวบะเอฟ ว้าตัวบะเอฟ
หางด้วนอีก
ឃើញវាលូតទៅពីទូនោះ
เอาแล้วเอาแล้วตัวบักเอฟ
ลงมาเบิก
เอา แหมมาเข้าครับเข้ามามา น่าจะแค่มากินปลานะครับ เพราะว่าไม่น่าจะกลืนกบเข้าไป เอาแล้ว งูฮะ ใส่แงบได้งูครับผม
ดูชื่อ
ดูหลังนี้ฮะเออมองไปเห็นเหยื่ออยู่เลย เปิดมา โอ้ ไม้ฝั่งคลองเล็ก ข้างทางตรงนี้เพิ่งเจอตัวแรกเนี่ยฮะ มัน มันจะลงสระใหญ่หมดแล้วบ่ มีแต้มอยู่ครับ เราไง นี่หลังนี้ใส่ปลาหลดเลยนะฮะ <laughs> ปลาหลดเป็นตัวเลยครับผม
ไปช่วยนอน
<laughs> โอ้ขนาดกบเข้าไปไม่ใช่จะโดนปลาหลดกินวะนะ ดีที่ปลาหลดมันตายก่อนนะครับไม่งั้น
กินกบ
กินกบแน่ๆ <laughs> เออแต่ก็ใช้ได้อยู่ฮะอ้วนตับเลยฮะ ตัวเล็กแต่อ้วนฮะ อ้วนตับเลย
เก็บดี
ว่า คิวๆตรงหมด
เออ โอเคครับไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นไงครับเดี๋ยวดูนะ เงียบเงียบปิด
เลือกเจ้าคนเอง
โอ้ไม่โดนนะอันนี้ใส่เหยื่ออย่างเยอะเลยนะครับ ปลาหมอก็ยังเป็นเป็นอยู่ ฮะแปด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 อยู่ แต่ไม่มีฮะ
เราเลย
ตี กับคลองเล็กข้างทางอะคลองเล็กๆกบไม่อยู่กันวะครับ
ไปถึงอยู่ใช่ไหม
ก็สรุปผลงานครับ
ไปมอดจ้ะ
กี่ตัวมันเรียบไหม
หนึ่งปีแล้วปีเลยปรึงมาเอง
ลองเรียบไหม
เลี้ยงตัวเองเลย
เล่งมุ้ย
ลองเรียบเรียบตูมาประมาณตัวเดี๋ยวนับนะครับกี่ตัว
สองสาม สี่
ตัวใหญ่ๆฮะ
ห้าหกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามตัว
สามตัวครับ
เงียบ
สิบสามตัวเท่ากับ เมื่อวานนะฮะที่ใส่
จะเป็นสลิด
เมื่อวานใส่สิบหลัง <laughs> สิบสามตัวเหมือนกัน
มันจะนับนอน
แต่นี้ก็เนี่ยเยอะนะครับ
เออเนี่ยใส่
เธอไปเยอะ
โอ้ตัวใหญ่ครับ ก็ สองโลกว่าได้ครับสองโลกว่า
จังบ้านนางเงียบมันปีใบ
เรา
หรือไปก็ยังนุ่ยห้องด้วย
โอ้
อืม
นี่มาเพียงเก็บไปต้องโจ้แล้วมัน
อืม
กับ แงบสิบเก้าหลังครับมาฟาวเยอะฝั่งทางนี้ครับฝั่ง ฝั่งคลองเล็กนี่ครับข้างถนนนะ ฟาวเยอะเลย ได้จากฝั่งคลองเล็กตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวฮะ
นี่ตรอยน้องนี่จอดเลย
ครับตัวเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็จะได้รู้ว่าฝั่งนี้ไม่มีกบนะเราก็มา สำรวจหมายเปิดหมายใหม่นะครับ
ครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหน
ก็โอเคครับสรุปว่า
รอติดตาม
หมานอยู่ครับหมานหมาน ก็ เอามาให้ชมกันเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ นี่ครับผลงานกบ สองวันรวมกันนะ
คน
มา
นี่
ดำ
นี่ครับ
เนี่ย ดูครับดูครับ ละละ
โอ้ นะฮะ